สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับรายการฟ้าใสเป็นเทปที่ 10 แล้วนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมกิจกรรมดีๆ ส่งเสริมการเรียนรู้กับเด็กในพื้นที่อันดามัน ที่ทางภาคเอกชน siam niramit ภูเก็ต ตั้งอยู่เลขที่ 55/81 หมู่ที่ 5 ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองของเรานี่เองค่ะ โครงการดังกล่าวเป็นโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการชื่อว่า รู้ไทย อนุรักษ์ไทย โครงการนี้เป็นโครงการที่จัดขึ้นมามากกว่า 2 ปีแล้ว มีนักเรียนได้เข้าร่วมโครงการ 10,000 คนแล้วค่ะ ด้วยความตั้งใจของท่านผู้บริหาร คุณพันนินกิติพราพร CEO ของ siam niramit ทั้งที่กรุงเทพและภูเก็ต ท่านได้คิดถึงโครงการที่จะตอบแทนสังคม และยังสามารถส่งเสริมความรู้ และสร้างโอกาสให้นักเรียนในพื้นที่อันดามัน ได้มีวิสัยทัศน์ และมีมุมมองที่กว้างขึ้น ท่านจึงได้คิดโครงการนี้ขึ้น เพื่อสนับสนุนนโยบายเรียนฟรี 15 ปี เป็นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แสวงหาความรู้นอกสถานที่ของนักเรียน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ และก็ยังเป็นโครงการส่งเสริมความรู้นอกสถานที่ ตามนโยบายการเรียนรู้จากสถานที่จริง ผ่านการได้เห็น ได้ฟัง ในรูปแบบการแสดง การสาธิต การจำลอง การทดลองปฏิบัติที่นอกเหนือจากการอ่านหนังสือ และก็ยังส่งเสริมให้ผู้ร่วมโครงการได้เรียนรู้ทั้งด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาไทย และวิถีชีวิตชนบทของคนพื้นบ้านภาคต่างๆ ทั้ง 4 ภาค สร้างเสริมประสบการณ์ให้ผู้ร่วมโครงการได้มีการแสดงออก ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านี้นะคะ การนำนักเรียนมาเยี่ยมชม ทัศนศึกษาที่ siam niramit เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี วิถีชีวิตไทย รวมทั้งเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ร่วมกันอนุรักษ์ และเผยแพร่วัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของไทย มิให้สูญหายไปค่ะ โครงการรู้ไทยอนุรักษ์ไทยมีความประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ในการศึกษาเรียนรู้ และเข้าใจความเชื่อของคนไทย ทั้งจากบริเวณหมู่บ้านไทย4ภาค 2. เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรม และประเพณี รวมทั้งประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ 3. เพื่อปลูกจิตสำนึกนักเรียนให้ร่วมกันอนุรักษ์ และเผยแพร่วัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของคนไทยมิให้สูญหายไป และ 4. เพื่อให้นักเรียนได้รับความสนุกสนาน เพลิดเพลิน กับการแสดงที่ยิ่งใหญ่ วิจิตรงดงาม ของฉากการแสดง รวมไปถึงความมหัศจรรย์ของเทคนิคพิเศษต่างๆ ทางทีมงานของ siam niramit จะมีพี่เลี้ยงนักเรียน ให้มาได้เรียนรู้ทั้งด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาไทย พร้อมทั้งมีผู้รู้ให้ความรู้กับเด็กๆ และเปิดโอกาสให้สัมผัสกับบรรยากาศ และวิถีชีวิตชนบทของคนพื้นบ้านต่างๆ ทั้ง 4 ภาค และจากการแสดงบนเวที โครงการดีๆ ที่ลงทุนก่อสร้างด้วยงบประมาณอันประเมินค่าไม่ได้ หากเทียบกับความรู้และการนำเสนอวิถีชีวิตของคนไทย โดยการจำลองเป็นหมู่บ้านไทยทั้ง 4 ภาค คือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ เพื่อให้ผู้ที่มาชมสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติในชนบทของแต่ละภาค เสมือนได้ไปอยู่ในสถานที่จริง ที่มีความสงบ ร่มรื่น มีการสาธิตการทำหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น การทำขนมไทย พายเรือ การปลูกข้าว พืชผักสวนครัว การทำบายศรีสู่ขวัญ การสานใบลานเป็นปลาตะเพียน การพับดอกกุหลาบด้วยใบเตย สาธิตขั้นตอนการเลี้ยงไหม สาวไหม ทอผ้า การสาธิตดนตรีพื้นบ้าน และที่ขาดเสียไม่ได้คือการแสดงระดับโลกที่วิจิตรสวยงาม ผสมผสานกับแสงสีเสียงอันทันสมัยล่าสุด แสดงถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ย้อนเวลาสู่สมัยล้านนา ศรีวิชัย อีสาน ตำนานปราสาทหิน และกรุงศรีอยุธยา ราชธานีที่รุ่งโรจน์ รวมถึงความเชื่อและจินตนาการของคนไทย เกี่ยวกับนครป่าหิมพานต์และสวรรค์ ซึ่งไม่มีใครนำเสนอมาก่อน รวมทั้งการสืบสานประเพณีการละเล่นของคนไทย รายละเอียดที่นำเสนอรายการวันนี้ อาจารย์หรือผู้ปกครองท่านใด สนใจนำบุตรหลานเข้าเยี่ยมชมได้นะคะ siam niramit ภูเก็ตอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ ใกล้ๆนี้เอง ตรงถนนบายพาส ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ติดต่อขอนำนักเรียนเข้าชม และเรียนรู้ประสบการณ์ได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 076-335-000 ติดต่อท่านผู้อำนวยการฝ่ายขายได้เลยค่ะ โครงการดีๆ สนับสนุนความรู้เด็กไทยแบบนี้ ทางรายการฟ้าใสขอปรบมือให้เลยค่ะ วันนี้เราได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ รู้ไทยอนุรักษ์ไทย เปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสโลกที่กว้างกว่าเดิม ที่ส่งเสริมความรู้ เหมือนการสร้างสิ่งดีงาม สร้างรอยยิ้ม ความสุข ดังกับการทำให้เกิดท้องฟ้าที่แจ่มใส ในพื้นที่ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตของเรานี่เองค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว โอกาสหน้าทางรายการจะนำสิ่งดีๆ มานำเสนอให้กับผู้ชมทางบ้านเหมือนเคยอีกนะคะ เราขอสัญญา และขอให้ท่านผู้ชมรายการสุขภาพดีทั่วหน้าทุกคนนะคะ และพบกับรายการฟ้าใสได้ใหม่ในเร็ววันค่ะ สวัสดีค่ะ